ปัญหาหลักๆของการที่จะเป็นนักพากย์นั้นคือชัดๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการเงิน ไม่ต้องมองหาสวัสดิการจากอาชีพนี้นะความไม่แน่นอนในอาชีพนี้มีอยู่สูงมากความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนั่นก็คือ AI
พวกเจ้าก็รีบแย่งยกเกี้ยวเจ้าสาวออกไปก่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับคลิปในวันนี้ครับจะเป็นคลิปไขข้อข้องใจก็คือเรื่องรายได้สงสัยกันมากเลยครับเรื่องรายได้นั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับและคุณต้องเจอกับอะไรบ้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นนักพากย์หรือได้ก้าวเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องเจอ นั่นก็คือ 1ครับในเรื่องของการดีลการจ่ายในบางเจ้านั้นนะครับถ้าเกิดเราสายป่านไม่ยาวพอหรือว่าไม่มีเงินรองรังที่ มากพอดีลในการจ่ายเงินนั้นอาจจะยืดยาวไปจนทำให้เรานั้นโอ้โหต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือไม่บางทีก็อาจจะต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่แบมือขอท่านเพื่อที่จะเอามาใช้กินใช้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครรับตรงนี้ไม่ได้ผ่านไปเลยก่อนนะครับผ่านก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการดีลงานในครั้งแรกเนี่ยน้องๆหลานๆจะต้องรู้เลยนะครับว่าเขาจะจ่ายเราในประมาณเท่าไหร่ไม่เกินกี่วันทางแก้ทางนี้นะครับพี่จูนเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้มีงานหลักประจำเอาไว้ก่อนส่วนความชอบหรือว่าความรักในเรื่องของการพากย์นั้นนะครับเราเอาเก็บเอาไว้ก่อนได้หรือว่าทำเพื่อเป็นงานอดิเรกเป็นงานเสริมเป็นรายได้เสริมของเราได้ถ้าเกิดทางบ้านคุณ มีการ support ที่ดีมีเงินทองมากมายโอเคอันนี้คุณตามฝันได้เต็มที่คุณเดินได้เต็มเท้าแต่ถ้าเกิดน้องๆหลานๆคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นอยู่ในจุดนี้นะครับพี่จูนไม่แนะนำนะครับก็เก็บไว้เป็นความฝันฝึกฝนไปเรื่อยๆเมื่อโอกาสมาเอาตรงนี้เป็นเรื่องราวของการเสิร์ฟความสุขให้กับตัวเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับก็คือค่าตอบแทนนั้นเท่าไหร่สำหรับตัวเราซึ่งจะบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นมีค่าตอบแทนที่ไม่เท่ากันพูดยากมากซึ่งมันไม่ตายตัวและในจุดสุดท้ายสำหรับสิ่งที่กำลังก้าวเข้ามาสู่วงการพากย์นั้นก็คือ AI เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อวงการนี้เสียงของน้องๆหลานๆเนี่ยมันยังไม่เป็นที่ติดหูหรือว่าอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่โดนในเรื่องของ AI เอาไป generate เอาเสียงเราไปจัดการแต่ถ้าเกิดคือไปใช้เล่นๆเนี่ยมันก็ยังโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดไปใช้เพื่อการค้าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็ดูจะน่าเกลียดไปนิดนึงซึ่งตอนนี้เนี่ย
พวกเจ้าก็รีบแย่งยกเกี้ยวเจ้าสาวออกไปก่อน มาพึ่งความหรูหราให้ข้า
นายท่านช่างปราดเปรื่องนะ
คุณหนูอุ้ยหูของพวกท่านนางกลับคำแล้ว
ฮันใดเนอะ
การแต่งงานนี้ข้าไม่ได้เป็นคนตอบรับเสียหน่อย
เจ้าข้าจะตีเจ้าให้ตาย
ท่านตีข้าสิตีข้าให้ตายเลย
กฎหมายมันยังไปไม่ถึงในจุดนี้มันยังวิ่งไม่ทันแต่เมื่อกฎหมายมาถึงเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าจะมีการเช็คบิลย้อนหลังกันได้หรือเปล่าอันนี้น้องๆก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับปัญหาหลักๆของการที่จะเป็นนักพากย์นั้นคือชัดๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการเงินเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพฟรีแลนซ์นะครับเราเดินเหินออกไปเนี่ยเราต้องใช้เงินตลอดแต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีหลักประกันอะไรที่ชัดเจนเลยว่าเดือนนี้เนี่ยมีงานหรือไม่ถ้าไม่มีงานแล้วทำยังไงเพราะมันไม่ได้เป็นเหมือนกับงานออฟฟิศที่เราเข้างานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์นะครับแล้วก็จะมีรายได้ต่อเดือนต่อเดือนชัดเจนแล้วก็จะมีเรื่องของสวัสดิการไม่ต้องมองหาเรื่องพวกนั้นจากอาชีพนี้นะครับอาชีพของเราเป็นเหมือนหมาล่าเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีแรงกำลังเท่าไหร่อาจจะต้องใส่ให้เต็มแต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะก็คือเอาที่เรารู้สึกว่าเราไหวเพราะว่าความไม่แน่นอนในอาชีพนี้มีอยู่สูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเก่าแก่ เดินมาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณก็คือการบริหารการจัดการการใช้เงินเรื่องสวัสดิการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจนมาถึงตอนนี้มีปัญหาใหม่เข้ามาเพิ่มเขาเรียกว่าความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนั่นก็คือ AI ไม่รู้มันจะทำให้วงการนี้รันต่อไปในรูปแบบไหนนะครับมีคำถามมาว่าอยากจะเป็นนักพากย์นั้นเริ่มต้นจากอะไร พี่จูนเคยบอกไปหลายครั้งแล้วครับเราเตรียมตัวเราเองได้ด้วยความพร้อมในการอ่านหนังสือให้ชัดหรืออะไรพวกนั้นนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะมองหาโอกาสตอนนี้ครับมี คอร์สเปิดมากมายพวกพี่ๆที่เป็น director ทั้งหลายหรือเป็นนักพากย์ทั้งหลายเนี่ยเขาเปิดกันมากมายเลยนะครับก็ลองไปหาดูว่าเราถูกจริตกับแบบไหนแล้วก็เงินในกระเป๋าเราเนี่ยที่จะจ่ายสำหรับค่าเล่าเรียนนั้นมีพอหรือไม่แต่โอกาสในจุดตรงนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ความสามารถของเราอีกเมื่อเราไปเรียนแล้วหรือว่าเราเข้าคอร์สในการอบรมแล้วเนี่ยเราจะสามารถ stand out ขึ้นมาได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องแลกกับเงินทองที่เราต้องเสียไปแล้วก็เวลาที่เราก็จะต้องอุทิศให้มันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีในจุดนี้ต้องเตรียมใจให้ดี นะครับเอาละครับวันนี้ก็น่าจะเครียดมันมากพอแล้วแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือว่าติดตามเราต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ